ตอนนี้เราอยู่ที่งานงาน Motor Show สวัสดีครับ เราอยู่เมืองทองธานีนะครับ มาดูงาน Motor Show ที่เมืองทองนะครับ เอ่ออันนี้จะไปดูบูธไหนครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผมว่าปีนี้มีรถจากค่ายไหนที่เข้ามา เยี่ยมชมในงานบ้างหรือว่าบรรยากาศเป็นยังไง
คุณจะซื้อคันไหนครับเอางี้ดีกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวขอดูภาพรวมของรถก่อนครับผมว่าจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
งบไม่ถึงแสนกัน อันนี้เรานั่งรถคันอะไรครับ
เรานั่งรถ
รถตัว
ไฟฟ้าจากจีนครับผม
ไหนก็จะ กว้างๆนะฮะ อยู่บูธยามาฮ่าฮอนด้านะครับ ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันละล้านนะครับคันนี้ ราคาเบาๆเอง นี่เจอเพื่อนนะฮะ น้องนิวนะครับ ลูกตาลนะฮะ ขายของหน่อย
พี ซี ครับผม Outlander พี เอช อี วี ครับมาดูกันในงานได้
อยู่ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
วันนี้ครับถึงวันที่สี่เมษายนครับผม
ก็อยู่กันยาวๆสิบสี่วันใช่ไหม สิบสี่วันปะ
ก็จะมาทุกวันเลยครับผม
โอ้โหพี่มาแค่วันแรกนะครับแต่บ้านอยู่แถวนี้นะครับ
เจอกันใหม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่ อันนี้ให้ดูพิตตี้บอยนะครับหล่อเหลานะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายอดวิว YouTube นี่เกินล้านครับผมมาเดินที่นะครับ
อ๋อได้ได้ให้มันถึงก่อนเลย <laughs> ให้มันถึงก่อนเลย
มันไม่ไม่ยอมบอกราคาไง ถ้าเรารู้ราคาเราก็ไม่นั่นหรอกนี่คือสั่งไปคิดว่ากูคิดว่าแปดสิบคิดว่าแปดสิบเจ็ดสิบร้อยร้อยหนึ่ง
คือกูตักไปแล้วกูเข้าใจคิดว่าหกสิบบาท
แพงไหมครับพี่ตาลแพงไหมครับ
สุดยอดเลย
พี่นิวน้ำขวดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทนะครับ
แล้ว
อันนี้บัตรวงเงินแค่ร้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อกี้อันนี้ชามร้อยนะฮะชามละร้อยนะครับ
แดกไม่ลงเลยครับ คืนกันแบบ
เดี๋ยวกลับแล้ว ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยกดแจ้งเตือนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย